โอเคนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน 0.10.5 Survival กันอีกแล้วนะครับ แล้วก็มาเข้าเกมกัน เล่น Survival กันต่อนะ part ที่ 9 นี่ครับ part ที่ 9 นะครับ ไม่ใช่อันนี้นี่หว่า นี่ครับอันนี้ โอเคครับ ผมก็ได้ลง mod ครับ mod redstone ซึ่งเป็น mod ที่ มีในคอมนะครับ วิธีการทำก็กดตรงเพชร มันก็จะเลื่อนลงเลื่อนขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ อันนี้ก็เป็นสวิตช์ด้วย นี่ครับสวิตช์ปิด ปิด แล้วก็สามารถปิดได้ และ creeper ก็ตายแล้วด้วยครับเพราะผมเคยเอามาทดลอง จน creeper ได้ตายไป โอเควันนี้เราก็จะมา เล่น แล้วก็บ้านผมก็ได้ทำไปเยอะแล้วครับ นี่ก็เป็นแบบทดลองนะของ redstone นะครับ ส่วนนี้ก็บ้านผม ต่อเติมไปเยอะแล้วครับ ส่วนของนี่ก็ มีบางอันนะครับบางอันที่เสกมา และบางอันก็ไม่ได้เสกครับ นี่ก็ไม่ค่อยได้เสกเท่าไหร่ นี่เสกมาเยอะอยู่ นี่ไม่เสกมา นี่ก็เสกมาหน่อยครับ นี่ก็พวกอาวุธนะครับ แล้วก็เพชร ผมหามาได้24อันนะครับ หายากเพชร วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีล่ะครับ โอ้ วันนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรดี เฮ้ยโอเค โอเคครับ ไม่มีอะไรมาก โอเค ดูลาดราวบ้านผม เดี๋ยวขอคิดก่อนว่าจะเล่นอะไรดี นี่ก็ฟาร์มวัวนะครับ ฟาร์มวัว แล้วก็ เฮ้ยเลือดลดตลอด โอเคพอขึ้นไปนะครับมันก็เป็นทางเดิน เอาเฮ้อ โอ้โห โอเคเราต้องขึ้นให้ได้ครับ เฮ้ย อุ้ยจะตายแล้ว ขอกินดิ โอเคเราขึ้นไปต่อแล้วนะครับ เฮ้ยอย่าตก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 เฮ้ย โอเคเราขึ้นมาได้แล้ว นี่ผมได้ทำฟาร์มวัวแล้วก็ฟาร์มไก่นะ นี่คือฟาร์มวัว นี่คือฟาร์มไก่ แล้วก็ที่เก็บพวกฟาร์มวัวฟาร์มไก่ผมทำเป็นแบบนี้ครับ ก็คือเวลาลงไปเราจะขึ้นไม่ได้แล้วครับ เราก็ใช้บันไดทางขึ้น นี่ก็เหมือนกันนะครับไม่มีอะไรมาก แล้วเราจะไปไหนแล้วเนี่ย เราขึ้นทางนี้ดีกว่า นี่ครับ วันนี้เราจะมาทำไอ้นี่กันครับระบบ Redstone นะครับ ระบบ Redstone ของ Minecraft PE เวอร์ชัน 0.10.5 วิธีโหลด mod นี่ผมให้ลิงก์ไม่เป็น ไม่รู้ให้ไง ก็เดี๋ยวจะมาทำให้ดูก่อนนะครับ ว่า redstone มัน bug อะไรยังไง อะไร redstone ของผมมันเป็นพวก diamond แล้วก็เหล็กนะครับ มันไม่ได้เป็นก้อน redstone นะมันเป็นอย่างอื่นแทนครับ เหมือนอย่างที่ผมให้ดูอันแรกไป แล้วก็เราจะทำกันตรงไหนดีครับ เราทำตรงนี้กว่าใกล้ๆบ้านเรา เนี่ยทำตรงใต้ต้นไม้เลย โอเค อุปกรณ์ใน redstone ก็มี นี่ครับที่เหยียบปุ่มไม้ปุ่มหินก็ได้ ก็มีอันนี้ครับ อันนี้ แล้วก็มีอะไรอีกเนาะมีอันนี้ด้วยครับ น่าจะอันนี้ด้วยละมั้ง อันนี้มันคืออะไรวะ แสงสว่าง ก็มีไอ้นั่นน่ะบันไดอะ บันไดแบบนี้นี่ครับ มันเปิดสวิตช์ปิดสวิตช์ได้ อันแรกนะครับนี่วางนี่ นี่มันก็เด้งขึ้น แล้วก็เด้งลงได้ อันนี้ผมไม่รู้มันทำอะไรได้ ไหนลองดิ ทำอะไรได้วะ ทำอะไรได้วะ เหมือนมันปรับระดับไฟครับ แล้วก็เอา เพชร ติง อ๋อ รู้แล้วครับมันทำอะไรได้ แล้วก็เอานี้มา ติง เฮ้ย ไหนลองใหม่ดิลองใหม่ก่อนนะครับลองใหม่ เอาปิดดิครับ เฮ้ยยูไม่ยอมปิดล่ะ คิดละอ๋อมันยิงธนูออกไปตุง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  ทำให้ธนูมันแรงขึ้นนะครับ แล้วถ้าเอานี้ออกไปล่ะ ตึง ก็เท่าเดิมนี่หว่าสงสัยจะไม่ใช่เลย ยังไงก็ไปโหลดกันได้นะครับดูใน YouTube ก็ได้ว่าวิธีโหลด mod redstone ใน Minecraft PE แต่ผมไม่ได้ทำคลิปนะครับโอเค ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เนี่ยก็โหลดกันได้นะครับ ตามลิงก์ของ YouTube คนอื่น ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ